ห้าความลับใส่ปุ๋ยอย่างไรให้น้ำยางไหลนานขึ้น ผลผลิตเพิ่มและมีปริมาณเนื้อยางแห้งมาก เพื่อหลายคนค่ะว่ามีปัญหาว่าปีนี้ผลผลิตน้ำยางไม่ค่อยดี ไปกรีดและน้ำยางไหลออกน้อย แป๊บเดียวก็หยุดไหล และนอกจากนั้นก็มีเนื้อยางน้อยค่ะ กรีดออกมามีแต่น้ำเนื้อออกน้อย จะแก้ปัญหาอย่างไรดี เพื่อนๆนะคะเคยเจอไหมคะ ถ้าใครเคยเจอเดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะ ครูพิสมัยมีความลับห้าข้อที่จะมาบอกค่ะ ในการที่ทำอย่างไรเราถึงจะใส่ปุ๋ย แล้วทำให้มีน้ำยางไหลออกมาดี และเนื้อยางแห้งมากค่ะ อันแรกก็คือ ต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตรค่ะ การใส่ให้ปุ๋ยให้ถูกสูตรก็คือ ปุ๋ยที่แนะนำสำหรับยาง ที่เปิดกรีดแล้วก็คือสูตร สามสิบ ห้าสิบแปด ค่ะ ตัวหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวหลัง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เป็นสูตรปุ๋ยที่เขามีการวิจัยมาแล้วว่าทำให้ไปสามารถที่ไปบำรุงต้นยางโดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนค่ะ ก็จะไปบำรุงการเจริญเติบโตของต้นยางทำให้เปลือกหนาต้นโต และก็มีจำนวนท่อน้ำยางมากค่ะ นอกจากนั้นก็ยังไปบำรุงใบทำให้ใบ เขียวเข้มใบมากจำนวนใบมาก แล้วก็ใบขนาดใหญ่ก็จะช่วยในการสังเคราะห์แสงทำให้เวลาเราสังเคราะห์แสง เราก็จะเวลาต้นยางสังเคราะห์แสงก็มีอาหารสร้างอาหารมามากมาย แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้าย ในการที่จะสังเคราะห์แสงเยอะ เขาจะต้องใช้ธาตุฟอสฟอรัสนะคะ ที่จะมาเป็นพลังงานในการที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงค่ะ และหลังจากนั้นก็จะมีโพแทสเซียมค่ะ มาช่วยในการที่เคลื่อนย้ายอาหารมาเก็บสะสมไว้ที่ลำต้น และเมื่อเอาอาหารไปใช้ในการสร้างน้ำยาง ก็ได้โพแทสเซียมนะคะที่เป็นการตัวเคลื่อนย้ายไปที่ไปสร้างเป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำยางนะคะ และมีพลังงานจาก ปุ๋ยฟอสฟอรัสที่เราใส่เข้าไปนะคะ มาช่วยในการสร้างน้ำยางทำให้มีน้ำยางมาก และเข้าไปสู่ ท่อน้ำยางค่ะ เมื่อเรากรีดยางก็ทำให้ผลผลิตมากขึ้นค่ะ และการใส่ปุ๋ยเคมีเราสามารถใส่พร้อมกับปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพได้ค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เรามีทั้งปริมาณธาตุอาหารหลักปริมาณมากเพียงพอกับความต้องการของต้นยาง และนอกจากนั้นก็มีธาตุอาหารรองทำให้มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุค่ะ นี่ค่ะเป็นวิธีการที่ประหยัดค่าใช้จ่าย โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มสารอื่นๆ ที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะคะ อันที่สองก็คือใส่ให้ถูก อัตราค่ะ อัตราที่ใส่แล้วก็ต้องคำนึงถึงนะคะว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมี สูตร สามสิบ ห้าสิบแปด เราจะใส่จำนวนหนึ่งกระสอบต่อครั้งค่ะ ปีหนึ่งใส่สองครั้ง อันนี้ก็จะช่วยทำให้ได้รับปุ๋ยปริมาณเพียงพอค่ะ หรือว่าเราอาจจะใส่ถี่กว่านั้นก็ได้ โดยที่ปุ๋ยที่ใส่ สองครั้งก็คือแต่ละครั้งหนึ่งกระสอบก็เท่ากับว่าเราใส่ปุ๋ยหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อไร่ ถ้าเราแบ่งใส่ ห้าครั้งแล้วก็ใส่ทีละยี่สิบกิโลกรัมหรือสี่ครั้งแล้วก็แบ่งใส่ทีละยี่สิบห้ากิโลกรัมนั่นนะคะแล้วก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะและนอกจากนี้การใส่ปุ๋ยคอกการใส่ปุ๋ยคอกก็คือใส่สามกิโลกรัมต่อต้นนั่นหมายความว่าไร่หนึ่งเราใส่ประมาณสองร้อยกิโลกรัมต่อไร่ค่ะการใส่ปุ๋ยคอกก็ใส่ตรงกลางระหว่างแถวยางนะคะเอากระสอบไปวางไว้แล้วก็กรีดกระสอบแล้วก็ดึงกระสอบออกนะคะให้ปุ๋ยเข้าสัมผัสกับดินโดยตรงเพื่อที่ว่า เนื้อของปุ๋ยจะได้ไปปรับปรุงโครงสร้างของดินทำให้ดินร่วนซุยค่ะโปร่งมีอากาศเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยได้ดีนะคะอย่าไปกรีดกระสอบแล้วไปวางไว้เฉยๆค่ะจะมีแต่น้ำเกลือออกมามีแต่ความเค็มออกมาแต่สิ่งที่สำคัญของปุ๋ยคอกไม่ได้ใช้ประโยชน์ค่ะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ และอันที่สามก็คือใส่ถูก เวลาค่ะถูกเวลาคือไงคะเวลาเราที่ใส่ อย่างน้อยต้องใส่ปีละสองครั้งก็คือต้นฤดูฝนแล้วก็ปลายฤดูฝนเวลาที่ใส่เราต้องใส่ในช่วงที่ดินมีความชื้นนะคะอย่าไปใส่ปุ๋ยรอฝนนะคะเวลาที่ใส่เนี่ยเรารอให้ฝนตกหนักๆก่อนแล้วเราค่อยไปใส่ทีหลังก็ได้ไม่เสียค่ะเพราะว่าดินยังมีความชื้นอยู่เวลาใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็จะละลายปุ๋ยให้ ต้นยางสามารถดูดไปใช้ได้เองค่ะ ความลับที่สี่ก็คือ ใส่ให้ถูกที่ค่ะ ถูกที่คืออะไรคะเราต้องดูว่ารากยางอยู่ตรงไหนให้เราใส่ปุ๋ยตรงนั้น ถ้าเป็นยางเล็กเราก็ดูทรงพุ่มทรงพุ่มยางถึงไหนก็ใส่ตรงนั้นค่ะอย่าไปใส่ที่โคนต้นนะคะใส่โคนต้นนอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่า รากยางมีรากยางที่ดูดไปก็คือรากฝอยดูดไปใช้น้อยอันนั้นก็จะทำให้ ต้นยางได้รับปุ๋ยน้อยค่ะเราก็ใส่ที่ ปลายทรงพุ่มอันนั้นค่ะมีรากฝอยเยอะก็ดูดไปได้เยอะส่วนยางใหญ่เราก็ใส่ห่างจากแถวยางอย่างน้อยสองเมตร หรือใส่กึ่งกลางของอกยางค่ะก็จะมีปริมาณรากฝอยเยอะเวลาใส่ไปรากก็สามารถดูดเข้าไปใช้ได้แต่หลายคนไปใส่ที่โคนต้นอันนั้นโคนต้นมีรากฝอยอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่าเสียดายนะคะปุ๋ยปริมาณเยอะแต่ว่าต้นยางดูดไปใช้ได้น้อยอันนี้เป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุค่ะ และความลับที่ห้าก็คือใส่ให้ถูกวิธีค่ะ ใส่ถูกวิธีคือไงคะคือการใส่ปุ๋ยที่ช่วยลดความสูญเสียค่ะอันแรกคือการขุดนะคะการขุดไม่ใช่เรื่องยากต่อไปค่ะเราขุดแค่สองหน้าจอบก็พอนะคะ ลึกประมาณสักสิบเซนและเราก็ใส่ปุ๋ยไปเวลาขุดก็คือห่างกันสามเมตรเราจะให้ตรงกับต้นยางก็ได้หรือว่าสับหว่างกับต้นยางก็ได้ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าเราปลูกยางเจ็ดสิบ หกต้นต่อไร่ก็คือระยะปลูก เจ็ดคูณสาม เมตรเราก็ขุดหลุมแค่เจ็ดสิบหกหลุมแค่นั้นเองค่ะอันนี้ก็ใส่แล้วก็เอาดินกบรู้ไหมคะว่าการที่เรากบดินอันนี้เป็นวิธีการที่ดีมากเลยเพราะว่าความชื้นในดินเขาจะมาละลายปุ๋ยพอละลายปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะมีจุลินทรีย์มาช่วยในการย่อยสลายโมเลกุลใหญ่เป็นโมเลกุลเล็กทำให้รากยางสามารถดูดเข้าไปใช้ได้ค่ะ หรือว่าบางคนบอกว่าการขุดหลุมยากใช้วิธีการแหวกใบยางก็ได้ค่ะ ตรงห่างจากแถวยางสองเมตร หรือว่ากึ่งกลางอกยางแหวกใบยางออกเป็นจุดๆนะคะ หรือจะแหวกทั้งแถวก็ได้ แหวกใบยางออกแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ พอปุ๋ยใส่เสร็จแล้วเราก็เอาใบยางกบ แค่นั้นเราก็สามารถที่จะรักษา ช่วยป้องกันความสูญเสียได้ค่ะ หรือบางคนบอกว่าอยากจะหว่านได้ไหมหว่านได้ค่ะ การหว่านคือเหมาะสำหรับพื้นที่ราบนะคะ พื้นที่เป็นคลื่นลอนหรือว่าเป็นที่ราบชันไม่แนะนำและทีนี้หว่านอย่าไปหว่านที่โคนต้น เพราะว่าบางคนไปหว่านที่โคนต้นเนื่องจากว่าตรงกึ่งกลางระหว่างแถวยางตรงอกยางมีหญ้าเยอะก็เลยไปเอาที่โคนต้น เพราะว่าตัวเองเดินกรีดยางทุกวัน ไม่มีหญ้า มีหญ้าน้อยก็ไปโค่นหว่านตรงนั้นทำให้ต้นยางได้รับธาตุอาหารน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ หว่านห่างจากแถวยางมาสองเมตร อันนี้ก็จะช่วยทำให้ต้นยางรับปุ๋ยไปใช้ได้ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นวิธีการง่ายๆค่ะ ที่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยอะไรเหรอ ใส่ปุ๋ยสูตร สามสิบ ห้าสิบแปด นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มการไหลของน้ำยางทำให้น้ำยางไหลได้ได้เยอะได้ปริมาณผลผลิตมาก และนอกจากนั้นปริมาณเนื้อยางก็เยอะด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นความรู้ดีๆที่ครูพิสมัยนำมาให้นะคะใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางเพื่อให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากการทำงาน และจากการทำสวนยางมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆชาวสวนยางค่ะ เพื่อให้ก้าวกระโดดจากเงินล้านไงคะ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้แล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปรอผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้ที่ถูกต้อง รีบนำไปสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ